พอเราได้นำวัตถุดิบอย่างยางพาราแล้วก็เศษยางรถเก่าแล้วเรามีการนำมาคัดแยกหรือว่านำมาเลือกใช้ยังไงบ้างไหมคะ
ปกติยางพาราก็ถ้าเอาจริงๆก็คือเขามีมาตรฐานก็อยู่แล้วน้ำยางข้นแล้วก็ใช้ตามที่ใช้ปกติไม่ได้มีการ treat อะไรไม่ปกติมันจะมีแอมโมเนียก็ไม่ได้เอาแอมโมเนียออกอะไรก็ผสมไปเลย
อืม
นะครับคือคือตอนแรกทำงานวิจัยกับทางฮ่องกงเนี่ยฮ่องกงก็มองว่าต้องเอาเอาแอมโมเนียออกก่อนเพราะว่าผสมแล้วมันจะไม่ดีเขาก็ทำออกก่อนแต่ว่าผมพอมาทำที่บางมดผมรู้สึกว่าโอ้โหมานั่งคัดแอมโมเนียเสียเวลาก็ผมก็ให้เด็กใส่ไปเลย
อืม ค่ะ แล้วแล้วแล้วมันไม่มีความแตกต่าง
ก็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 ออกมาก็ต่ำกว่าที่ฮ่องกงทำเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันสำคัญอะไร
ไม่ได้มีผลที่แบบว่าเอฟเฟกต์มากไป
ใช่ครับแต่ที่สำคัญคือห้ามใส่เยอะ
ค่ะ
ก็คือที่ที่งานวิจัยมาคือห้ามใส่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนักของตัวยางแอสฟัลต์ถ้าใส่เกินก็คืออย่างแรกคือตั้งแต่ผสมมาแล้วผสมไม่เข้า
ค่ะ
อย่างที่สองก็คือพอเราเอาไปเอาไปผสมกับหินมันจะไม่เกาะหิน
อืม
มันจะร่อนแล้วก็บดอัดไม่ลง
ค่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ยคือความพิเศษของตัวยางพาราแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นยางพาราหรือว่าเศษรถเก่าอย่างที่เรานำมาทำเราพอเราได้เริ่มนำมาศึกษาวิจัยแล้วจริงๆเนี่ยเขามีความพิเศษแล้วก็ความแตกต่างจากยางมะตอยมากไหมคะ
ครับผม ก็ก็อย่างที่ที่ที่กล่าวมาก็คือมันก็จะแข็งกว่าแล้วก็ทนทนทนหมายว่าการการการทนความร้อนแล้วทนการจราจรได้มากกว่าแล้วก็มีผลพลอยได้อีกสองอย่างนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูคือคืออย่างแรกก็คือเป็นถนนจะฝืด
อืม ทนความร้อน กระแทกอ่า ค่ะ ถถนนจะฝืด
จะฝืดฝืดกว่าฝืด
อ๋อเพื่อเวลาไม่ให้เวลาฝนตกอะไรอย่างนี้อืม
ไม่ไม่ลื่น ไม่ลื่นครับก็คือก็ก็คือถ้ามีคืองานงานงานวิจัยในอเมริกาก็บอกว่าฝืดขึ้นประมาณสิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่มันก็ขึ้นอยู่กับหินขึ้นอยู่ต่างๆนานาแล้วก็ความฝืดก็คือพอมันฝืดปุ๊บเนี่ยวิ่งไปอุบัติเหตุก็จะไม่ค่อยเกิดระยะเบรกก็จะสั้นนะครับแล้วก็ตัวสองตัวนี้นอกจากฝืดแล้วเนี่ยมันเป็นยางที่ค่อนข้างดีเพราะนั้นเสียงจะเงียบ เป็น low noise แต่มันก็มีข้อเสียมี report ข้อเสียไม่ได้มีข้อดีอย่างเดียวข้อข้อเสียก็คือตัวยางรถยนต์ก็คืออาจจะมีกลิ่น
อืม หมายถึงว่าตามถนน
ใช่มีกลิ่นมีกลิ่นก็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 คือมันจะแบบมีกลิ่นลอยขึ้นมาบ้างเพราะเพราะนั้นในฮ่องกงเขามีใช้เขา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 จะไม่ใช้ในเมือง
อ๋อ อืมเขาจะใช้
ใช้ในทางหลวงระหว่างเมืองเพราะเพราะใช้ในเมืองมา
อ่า
pavement ในเมืองเช่นเขาเขามีมี report ไปทำทางจักรยาน แล้วคนก็บ่นว่ามีมันมีกลิ่นขึ้นมาคนก็ไม่ชอบเขาก็เลยไปใช้เขาใช้โซนนอกเมืองแต่ว่า
มีกลิ่นอืม
performance ออกมาก็ดีครับ
ค่ะแล้วในส่วนของวัสดุอย่างของเราที่ต้องนำมาใช้ในการแบบตัดถนนหนึ่งเส้นอย่างเงี้ยเราจำเป็นที่ต้องใช้ปริมาณมากน้อยแค่ไหน
ก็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 อย่างที่บอกก็ประมาณสักถ้าหนึ่งเลนนะครับตอนหนึ่งเลนตอนหนึ่งกิโลก็ประมาณสักสองตันสอง
ค่ะ สองตันอืม
สองตัน ประมาณสองถึงห้าตันแล้วแต่ขึ้นกว่าความหนาถนนขึ้นอยู่กับหลายๆอย่าง
ต่างจากยางมะตอยที่เราต้องลาดลาดกันทุกครั้งอย่างนี้ไหมคะ
ยางมะตอยนี่ใช้เยอะ
ใช้เยอะมากกว่า
ใช้เยอะใช้เยอะมากกว่าอันนี้เป็นส่วนนี่นี่นี่คือพูดถึงส่วนผสมที่ใส่เพิ่ม
อ่า
เพราะเพราะนั้นถ้าถ้าถ้าพูดถึงเศรษฐกิจจริงๆแล้วถ้าเอาเอาเอาตรงๆก็คือสมมติใช้ทั้งประเทศเนี่ยมันมันใช้ไม่ได้เยอะมาก
อืม ค่ะ
มันก็กระทบกับราคาไม่ได้เยอะราคายางจริงๆมันไม่ช่วยน้อยมาก
อืมแล้วอย่างนี้นี่โครงการแบบนี้ดีๆแบบนี้นี่คือมีผู้สนับสนุนอะไรที่ได้ให้ช่วยเหลือบ้างอะคะ
ก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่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 ทำอยู่เราจะไปลิงก์กับผู้ใช้เทคโนโลยีตัวจริง
อ่า
คือคือปกติงานวิจัยก็จะไปขอพวกกองทุนสนับสนุนงานวิจัยขอวชแต่แต่หลักๆนี้เหมือนกับว่าเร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 าคือเราพยายามไปลิงก์กับผู้สร้างถนนเพื่อว่าคุยกันปุ๊บก็ได้สร้างจริงเร็ว
อืม
ถ้าไปสร้างถ้าถ้าไปขอจากหน่วยงานวิจัยอื่นก็ต้องไปติดต่ออีกแล้วอย่างหนึ่งก็คือผลงานวิจัยเนี่ยเขาก็พยายามเหมือนกับว่าเขาก็จูนให้ตรงที่เขาต้องการก็นะครับก็ถ้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดปีหน้าก็คือทางทางกรมทางหลวงก็คือจะจะลองสร้างจริง
อ่า จะหมายถึงว่าสร้างไอเอาตัวนี้
test test section test section ก็คือเรียงไปตั้งแต่ยางยางมะตอยปกติสักโลนึงใช่ไหมครับยางมะตอยผสมยางพาราสักโลนึงยางมะตอยผสมยางรถยนต์สักโลนึงแล้วก็ปล่อยรถวิ่งแล้วก็วัดดูว่า
test จริงๆอ๋อ อืม แล้วก็ test เลยว่าอะไรที่มีความ
ใช้ traffic จริงอ่าว่าว่าว่าผลออกมาเป็นยังไงเพราะจริงๆในในสนามเนี่ยมันก็ต้องต้องใช้การศึกษาแล้วอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นช่วงการศึกษาอยู่กว่าจะไปใช้จริงได้ปกติไทม์ไลน์ประมาณวิจัยประมาณสักเกือบห้าปีกว่าจะใช้จริงเพราะมันต้องมั่นใจถ้าอยู่ดีไปบอกฟันธงว่าถนนทุกเส้นในไทยใช้ได้โดยไม่มีข้อจำกัดมันก็ไม่ได้มันก็ต้องไปดูว่าอ่าใช้ได้แต่หนึ่ง
อ่า อืม ค่ะ
สอง สาม สี่
อืม
ต้องระวังอะไรไม่งั้นงบมันจะละลายมั่ว
ค่ะแล้วอย่างแล้วอย่างนี้เราวิจัยมากี่ปีละ
แล้ว อ๋อก็คือจริงๆคือถ้าทำที่นี่ก็คือทำมาประมาณสองปีแล้วก็ได้ปอโทมาคนหนึ่งนะครับคือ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 ปกติวิจัยมันจะเริ่มทำใน
อืม ค่ะ
lab ก่อน
อืม
เพื่อว่าโอเค control สภาพแวดล้อมได้ง่ายแล้วทำใน lab เพื่อ make sure ว่าโอเคมันดีจริงแล้วค่อยไปลงใน field
อืม
พอลงใน field ปุ๊บก็ดูข้อจำกัดในงานก่อสร้างแล้วก็สักพักหนึ่งก็ทำมาตรฐานพอทำมาตรฐานปุ๊บก็ก็เริ่มโอเคทำมาตรฐานปุ๊บก็รัฐก็กล้าจะลงงบแล้วก็ไปใช้จริงก็จะมันจะมีไทม์ไลน์ของมันอยู่
ค่ะ
ครับผม
แล้วยางพารากับเศษยางเก่าเนี่ยค่ะทั้งสองอย่างเนี้ยเวลาที่เรานำมาสู่ขั้นตอนการส่วนผสม
ครับผม ครับผม
มีความยากง่ายต่างกันไหมอะคะ
จริงๆแล้วยางรถยนต์ผสมง่ายกว่า
ยางรถยางรถยนต์ที่เรา
เสร็จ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 ยางรถยนต์ผสมกับแอสฟัลต์ง่ายกว่า
อ่า
ยางยางพาราความยากของเขาก็คือเราใช้เป็นน้ำยางเพราะนั้นมันจะมีน้ำ
แต่จริงๆแล้วยางพาราเราก็ได้มาเป็นยางๆเลยทำทำมันจะไม่ไอ้นี่กว่าเหรอคะ
คือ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 ยางพาราปกติในตลาดมีอยู่สองอย่างก็คือเป็นน้ำยางข้นกับเป็นยางแผ่นลมควันแผ่นลมควันก็เป็นสีเหลืองๆยางแผ่นลมควันแต่ว่าแต่ว่ามันอยู่เดียวยางแผ่นลมควันไปใส่ในหม้อไม่ได้มันก็ต้องมานั่งตัด
ค่ะ อ่า อืม <laughs> ตัดก่อน
ก็ต้องป่นอีกนะครับ
แต่แต่ยางรถยนต์ก็ใหญ่มากเลยนะ
แต่แต่แต่บังเอิญมันมีคนเขาตัดขายอยู่แล้วไง
อ๋อ
อันนี้เราเราเราต้องเอายางแผ่นมาตัดก็เสียค่าตัดอีกแต่ก็ยังไม่แต่แต่แต่ก็มี report ผมไม่ได้ทำนะครับก็คือจากสถาบันวิจัยยางของของกระทรวงเกษตรก็ report ว่าผสมค่อนข้างยากพอสมควรถ้าเอาตัวยางแผ่นลมควันมาผสมผสมได้ไหมได้เพราะนั้นปัจจุบันตอนนี้จริงๆแล้วยางพาราก็คือในคือคือรัฐเขา driven ให้ใช้เขาก็เลยมีมาตรฐานให้ใช้ก็คือจริงมีคนขายแล้ว
อืม
ก็คือเอาตัวก็คือเป็นยางแอสฟัลต์ผสมยางพาราขายสำเร็จเลยเป็นถัง
คือคือเขาผสมมาให้เราแล้วเลย
ผสมมาแล้วเลย
อู้
คือคือพอผสมเลยก็คือสรุปแล้วจริงๆเราคือมันไม่ควรจะต้องให้หน้างานไปผสม
อืมฮึ
มันควรจะว่ามีการมีคนทำขาย เช่นบอกว่าถังนี้คือเป็นแอสฟัลต์ผสมยางรถยนต์ก็คนสร้างถนนก็ไปใช้เลย โดยกระบวนการสร้างก็เหมือนเดิมไม่ต้องปรับ
ค่ะ
ถูกไหมก็ทุกอย่างก็ทำเหมือนเดิมก็แค่ซื้อยางอาจจะแพงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างเงี้ยจะเกิด ถ้าบอกว่าผู้รับเหมาหน้างานต้องไปนั่งเคี่ยวผสมยาง
<laughs> เคี่ยวเคี่ยว
มัน เป็นไปไม่ได้จะสำเร็จซึ่งซึ่งซึ่งตอนนี้ก็มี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 เจ้าที่ขายอยู่ครับ
ค่ะ ที่คือเหมือนกับว่าเขาก็ตัดด้วยผสมให้ด้วยไปเลยอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับก็คือเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นพาราแอสฟัลต์
อ
ก็คือยางพาราเป็นพาราแอสฟัลต์ก็คือขายเป็นเป็นตันละเท่าไหร่ขายไปมีครับ
ืม ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ทราบถึงที่มา
ครับ
แล้วก็ส่วนผสมย่อยๆไปแล้วตอนนี้แป้งอยากจะชมว่า
ครับผม
ชมตัวอย่างของจริงเลยว่ายางพาราหรือว่าจะเป็นยางรถยนต์เก่าเนี่ยนะคะแล้วก็มีวิธีการส่วนมีวิธีการผสมออกมายังไงเดี๋ยวรบกวน
ครับผม ได้ครับ
อาจารย์พาแป้งไปชมได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวแป้งจะพาคุณผู้ชมไปพบกับส่วนผสมกันค่ะแล้วก็ดูว่าวิธีการที่เขาจะเคี่ยวออกมาเนี่ยทำกันยังไงไปค่ะ อันนี้เราก็จะเริ่มใส่เศษยางกันแล้วนะคะ อันนี้เหมือนเรากำลังทำซุป
ทำซุปทำซุปนะครับ ก็แล้วก็คนจนกว่าจะเข้า
ค่ะ